กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเอฟซีทุกๆ ท่าน พบพ้อกับช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ยายเป็นเมื่อยแฮงพี่น้องเอ้ย เป็นเมื่อยแฮงแล้ว ย่าแปก็อย่าพาเมือเด้อ ย่าแป อย่าพาเมือเด้อ ตีนก็เย็น
กิ๊กคือบ่ไปเก็บดอกไม้ เอาเทียนมาแต่งขันห้า
ไปลูกไป
ขอบุญขอคุณนำลาว
ไปเก็บดอกไม้ไปลูกไป เป็นเมื่อยแฮงพี่น้องเอ้ย เป็นเมื่อยแฮงแล้ว
โอ้ ลงไปเล่นไป ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้มันได้ มันยุ่งมันยัง เปลี่ยนโลด
สิเปลี่ยนเฮ็ด
เพิ่นเป็นเมื่อยแฮงพี่น้องเอ้ย จนเว้าบ่ได้
เหยียดลง
เหยียดลงตีนหนึ่ง ปกเอา เย็นเย็นเด้อตีนน่ะ เย็น โอ้ย ยายเอ้ย ตาเพิ่นก็จนเมินบ่ขึ้นนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นเมื่อยแฮงพี่น้อง <coughs> ให้นางกิ๊กไปเก็บดอกไม้มาแต่งขันห้า เป่าคันขึ้นมาไปลูก อยู่เทิงผู้ไป กับเทียนเด้อ โอ้ย ใหญ่
ให้นางบ่ต้องให้นะ เฮ้ย
จักเว้าก็เว้าบ่ได้พี่น้อง ห่อเดียวลูก แต่ง แต่ง อยู่เอาน้องไปในกิ๊ก อยู่เอาไปใน หยิบไป ขันเดียวก็พอ
ดอกไม้เวลาเฮ็ดนะ ดอกไม้ตายนะ
โอ้ย หนัก
สองพี่น้องบ่ให้ถิ่มกัน
เออ
บ่ถิ่มกันดอกแม่เอ้ย
เอ็ด โอเค คู่หนึ่ง ป้าบ้านนี้ยังใช่
กินเลยลูก กินเลย กิน
พ่อน้องแก้มบุ๋มก็หายพี่น้อง
<coughs>
ไว้ตั้งหัวละพูน
ยกมือไหว้ก่อน ขอบุญขอคุณเพิ่น
พอเพียนอยู่หัน
เอากราบเป็นไงนะลูก
มาอยู่ที่เจ้า เอามาที่หน่อย นี่ได้ป่ะนี่
กราบมือกราบขอขมาคุณพ่อแม่แหละ มีบาปมีกรรมที่โตเปล่า
กระดาษทิชชู่นั่น
เมื่อยอยู่บ่ป้า ตั้งใจดีๆ เด้อ
เขาลงเพื่อนไม่ไปกัน
ตีนมัน หัว
ตีนใส่ต้ม
เอานั่นเนี่ย
ไปเมื่อกี้
เอาเตียงออกเลย เอาลงมา ลงพื้น
เขาออกเตียงจ้ะ
นี่แหละ
บ่ ยังนอนอยู่นี่แหละ
นอนนั่นแหละ
นอนไปก่อน
นอนก่อน เออ มันใหญ่เมื่อย มันใหญ่เมื่อย
หมุนมัด
เอาออกผ้าห่มค่ะ ผ้าห่มยา
โอ้ย
ดึงลงดีนะสิ บ่ส่ง
ดึงลงแล้วก็ดึงขึ้น
บ่ใส่ส่ง
ใส่ส่งนะ
แล้วลุง แล้วลุงนี่ค่ะ
ลุงสิ้น
ใส่สิ้นก็ใส่ไป
เอาไป เอาไป
ใส่ก่อนค่ะ ใส่โลด เออ ตัดแต่
สิ้นผืนใดงามๆ น่ะ
เออ งามๆ หันใส่ไว้ก่อนค่ะ ตัวล่างผู้ข่อยเอาลงมาเมื่อวานนี่ อยู่ถุงผลอ่ะ
ถุงใส่
อันเดอันเดข้างล่างค่ะ
นี่ อย่าแป้นี่ นี่ นี่ อย่าแป้นี่ นุ่งให้ได้ ละหมักนุ่งเพิ่น นุ่งแล้ว
มัดไปให้ใส่ผ้าไหม นี่ผ้าไหมแล้วข้างล่างค่ะ
แต่ตัวใดก็ใส่ ใส่โลด ใส่ให้เรา ผ้าไหมก็ใส่
อ๋อ ผ้าตัวที่เรามักใส่เนี่ย เอาไว้ให้ลูกเรา เอาไว้ให้ลูกเราถือไว้เนี่ย เอาใส่ตัวผ้าไหมค่ะ ตัวนี้เก็บไว้ ตัวใด
นี่ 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 ดึงออกดู อย่าแป้ ดึงออก เอาออกตัวนี้นะ
เสือตัวเก่าๆ ตัวนี้เรามักใส่ให้เก็บไว้ คนละชุดนะ เอาหน่อยกับลูก
ไม่ใส่
เอาไว้ละลายกัน อันนี้แหละละหมักลง
ใส่โลดแล้วก็ใส่อยู่ แล้วก็จังสอดตัวพื้น สองพื้นให้เรา
เอาตัวนี้ออกก่อน
เอาออก โอ้ย
ใส่หนูเสือ มีเสือตัวนี้เด้อ
ใส่สิ้นปะ
ใส่สิ้นแน่แม่เอ้ย
สิ้นใหม่ นุ่งสิ้นใหม่
ใส่สิ้นใหม่ อ้ายเขาเห็นหมดแล้ว
อันนี้
หนวดน้องไปหนึ่งไป
หยั่วไปไหนกี้หยั่วไปแน่
จะอยู่อะไรเจ้ามันอยากเข้าอยากน้ำต้นแดง
บ่กิน
ยังฮะบ่ได้ให้มันขึ้นแล้วให้บ่
บ่
บ่
มาหอดตื่
ถ่ายบ่เชื่อกะบ่ถ่ายบ่
ถ่ายโลด
ใช่เนาะลูก
อันใส่สอนเลยก็ได้ยาเอาตัวงามใส่ อาหารแบบตัวงามก็จะอยู่ใส่แม่อยู่เพื่อน ว่ามันนี้ว่าสิอยู่
เดี๋ยวจะดุมจะก็อะไร
บ่ก็กันนิบไว้ซื่อๆก็ได้
ใส่
นงให้เราโลดเสือเราอัน
แล้วมันนุ่งอยู่บ่
นง
น้ำหมัก
ในหูบเราก็นงซีนี่แหละ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ที่ถ่ายบ่เชื่อ
ใส่สอนตลอด
ใส่ก็ใส่แค่ยาวโลด
จับตีนแล้วไว้
ตุ้มให้เราบ่ชูเราบ่เย็นบ่
นุ่มมาพอห่มแล้วเข้าไป
ไปแม่ค่ะ
มึงก็เลยชมชินนะ
บ่ได้ก็แล้วเฮา
นิบนิบเอา
นิบไว้
เออได้สำนั่นสำนั่นก็อยู่อยู่ดอก
เออสำนักเอาแหละ
นอนต่ำตีนจุดที่ฮอด
ตูดเราขึ้นอีกกระบอก เออตูดขึ้นอีกปะน้อยหนึ่งไปกี้กันอยู่ทั้งมวล ต้องเอาแทง
โทรศัพท์ป้าป้าเอ็มมาลิ
แม่น้องว่าถึงเมื่อหรือบ่
ไปลิ้นโลด
ผลิตโลดยางยาง
เมื่อกินข้าวบอยเมื่อกินข้าวคนเพื่อน
ไอ้เขาเมื่อกินแล้วนะ
คุณจะชมเลย ไปนอนบ่
อืม
แล้วเมื่อย
มาพี่มาพี่กูชิย่อข้าวให้กินมาพี่
ไม่หายใหญ่สิตายยังค่ะ
ผักสลัดเลยจับที่ยังนะ
กินข้าวบอยกูจะเอาข้าวให้กิน ไปมึงกินไปมึงใจกูกินใจ ว่าจะต้อง
แม่ยังบ่ถึง
แล้วเป็นยัง
กินน้ำบ่
กินน้ำ
เอาน้ำให้กินเลย โอ้ยไข่ไข่ โดดโถโดด
ผ้านะชูยอดจะบ่ได้
นวลผายนะเฮ้ยเอ้ยอย่าเห็นนะนั่นนวลผายเฮ้ย
มันสิลงหลายคนเลย
ไม่ใช่ละนวลผายฮะทงบักใหญ่นะนี่ดิอย่าแป้นี่นี่นี่อย่าแป้อีหยังบ่แม่นโอ้
ไปเพิ่นเพิ่น ละปานแห้ง
หาเนี่ยเฮ้ย อ้วนเห็นบ่ทงนวลผายทงบักใหญ่นะอ้วน
ติดตัวเจียวเลย
พี่น้องคลิปนี้ก็จะดำลาพาจะเอาไปแล้วพี่น้องไว้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องเอ้ยฝากเบิ่งฝากชมต่อไปสบายดี
อย่าให้ลายได้ให้จำนั่นก็ได้ ให้เราสมัครนั่ง
อ้าวป้าก็บ่ได้แล้ว โอ้ยยายเอ้ยโอ้ย
เอาก่อน
อันวันผายนี่นะ ใส่น้ำเนี่ยเฮ้ย
จะอื่นนี่บ่
นอนผายน่ะหยอดลง อืม จุ่มจุ่มลง
อื่นอยู่บ่กินเนาะ
เออนี่บ่น้ำนะเออนี่บ่อย่าใส่ลายได้
คอยคอยโอ้ย
เห็นนี่
กิ๊กเอ้ยไปต้มไข่ให้ป่าเนี่ยไปสิก่อนน้อง
ปิ้งก็ได้ครับที่หลอดมาให้อยู่ในปิ้งแล้วน้อง
เออสิ้น
อ๋อ
สิ้นรออยู่เทิงอันนั้นกิ๊กขึ้นเป้าใน
อย่างนี้เข้มข้นอยู่บ่
เกะป่าเอามาสองอันน่ะมาปี ก็จะกินกะลงมานะ เจ้าลงมา
เอามาลงมา